เอาละครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับผมนะ Afterlife Channel นะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะผมจะพาทุกคนนะครับไปเล่น พี วี พี กันนะ แล้วก็ผมจะไปเล่นตัวละครอ่ะโอบิโตะหน้ากากขาวนะครับ ซึ่งเป็นตัวละครอ่าอ่าตัวตัวตัวนี้นะครับอ่านี่แหละผมจะเอาตัวนี้ไปเล่นนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปเล่นตัวนี้ แล้วก็ผมขอเปลี่ยนคัมภีร์เสริมแป๊บนึงนะ อยากจะเอาไปเล่นกับตัวนี้อ่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อ่าเป็นคัมภีร์เสริม อ่าสะท้อนแล้วก็เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเป็นคัมภีร์เสริมพิเศษของตัวละครโอบิโตะหน้ากากขาวนะครับอ่าผมก็จะเล่นเป็นทีมนี้เลยนะ เอาเป็นทีมนี้แหละนะครับ ผมคิดว่ามันเจ๋งที่สุดแล้วสำหรับผมนะอ่าโอเค ก็สารเชิญนะครับ เป็นแบบนี้เลยเอาฮิวไปด้วยนะ เอาไปปั่นประสาทไม่ให้ตัวตัวแรกเราตายเยอะนะครับ จริงๆ ถ้าผมเล่นจริงๆนะผมจะไม่เอาฮิวไป ผมจะเอาเป็นตัวนี้นะครับ หรือว่าไม่ก็ตัวนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมไม่อยากให้ตัวแรกเราตายไง ผมก็จะเอาเป็นแบบนี้ไปนะครับผมโอเคนะ ก็เดี๋ยวจะเริ่มกันเลยนะครับ ที่รอบแรก เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวอ่าไอโอบิโตะเนี่ยผมจะเล่นดีขนาดไหนนะ แล้วก็ตัวมันเก่งไหม เดี๋ยวไปดูในวิดีโอนี้เลยนะครับผมไป นะครับ โอเคมา ไม่ต้องวงมันต้อง warm แล้วเข้าเกมเลยละกัน เราเจอซาสึเกะนะครับ รอบนี้มารอบแรกก็อ่า ซาสึเกะแหละ แต่ว่ามันโนตโดน nerf ไปแล้วไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ ว่าผมจะใส่เดียวกับอ่าซาสึเกะไหวหรือเปล่านะครับ skill skill ผมว่าสะท้อนออกมาตัวแรกมันจะโอเคปะทุกคนคิดว่านะ ผมไม่แน่ใจอะแต่ว่าถ้าเอาสะท้อนไว้ตัวสุดท้ายอะมันจะเล่นแค่ สารเชิญมันค่อนข้างที่จะไม่มีใช้กันแล้วไงโอเคแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองดูก่อนนะ ไม่ work ค่อยเปลี่ยนเนาะ โอเค โอเคนะครับ สอง หนึ่งสอง หนึ่ง บึ้ม หืม นี่แน่นะครับ เราก็มีนะ บุ้ม โอเคนะครับ ผมลากเขาไปเล่นกลาง map นะ เวลาเขาหลบมาเนี่ย ผมจะกด ulti เลยไง อ่า แต่ว่าเขาไม่หลบนะครับ เขาไม่ยอมเสียจักระนะครับ ก็คือว่าถ้าลากไปเล่นกลาง map ปุ๊บ เขากดท่อนไม้มา ผมก็จะกด ulti ใส่เลยให้เขาเสียท่อนไม้แบบฟรีๆ แล้วก็จักระเขาก็จะไม่มีด้วยนะ อ่า บึ้ม บึ้มโอเคฮะเดี๋ยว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 สารอัญเชิญก็ไม่ได้เหรอ คือเมื่อกี้ผมกดสารอัญเชิญด้วยแล้ว คือสารอัญเชิญผมมันก็ไม่สามารถทำอะไรเนจิได้เหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไม่ใช่ละแปลกๆแล้วนะครับ บุ้ม โอ้โห อันนี้แบบ คือบอกเลยว่ามันเกินไปนะครับมันเกินไปมากเลยเมื่อกี้ผมกดสารเชิญฮิวแล้วแต่ว่ามัน ผมไม่เคยอะผมว่ามันได้นะผมว่ามันตีได้เวลาผมเล่นอะเออผมลงคลิปไปรอบที่แล้วทุกคนอาจจะเห็นว่าสารเชิญมันสามารถไอ้นี่ได้เว้ย นะครับอืมโอเคไม่เป็นไรถือว่าเราพลาดนะครับตรงนี้นะ อ่าโอเค บึ้ม บึ้ม โอ้โหไม่ทันนะ เราจะลำบากตรงนี้แหละนะครับเพราะว่าอ่าเรา อ่าตัวแข็งเราไม่มีไอ้ กดใช้ไง โอเค อ่ะ ให้ ให้มันก็ยังมาโดนผมอีกเนาะ นี่นะโอเค โอเคนะครับผมแม่เปิดมารอบแรกก็เจอตึงเลยนะเนี่ย เดๆแล้วล่ะแล้วก็ อ่า skill เราถึงนะ skill เราถึงนะครับ เพราะว่า skill เราค่อนข้างที่จะไกลอยู่นะ นี่นะ รู้สึก ฮะ อ้าวตีไม่โดนแบบนี้บึ้ม บึ้ม นี่นะ บึ้ม เรียบร้อยอ่าอูเลสเกล เรียบร้อยนะครับโดนซาสึเกะเราอ่าจัดหนักจัดเต็มนะ โอเคนะครับรอบแรกได้เล่นได้เล่นนิดเดียวเองอะผมว่าสะท้อนอะมันไม่ค่อย work อะทุกคนวะผมว่าถ้าเอาไปตัวแรกนะเอาเป็นล้างหรือว่าไม่ก็ skill พวกเนี้ยเออเอาเป็น skill พวกนี้ไปดีกว่านะผมว่าเอา skill เนี้ยกวนตีนดีนะเออ <laughs> โอเคแล้วต่อตอนนี้ไปนะ อืม โอคุโรสุจิโอบิโตะอ่ะไม่เป็นไรเฮ้ยเข้ามา skill แบบเดียวกันกับเราเลยเห็นปะเวลาแบบไอตัวพวกแบบหลุดมิติอะไอพวกตัวพวกหลุดมิติอะมันต้องมากับ skill นี้ทุกคนมันถึงแบบจะปั่นประสาทนะ เออ หลุดมิตินะครับ โอเคมา คุโรสุจิ อ่ะ นี่แน่ โอเค บึ้ม นี่แน่ เฮ้ยกลับไม่ทันอ่ะ เฮ้ยไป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  โอเคนะครับ นี่แน่ตายปะทุกคนก็มาตายปะเลือดขนาดนั้นผมว่าตายนะ ไม่แน่เหมือนกันนะ โอเคเรียบร้อยนะครับอ่าเขาเสียสารเชิญแล้วนะคราวนี้ก็ ถึงตาเราแล้ว ถึงตาเราแล้ว เสียสารเชิญแล้วใช่ไหม เรายังเหลือสามนะเขาเหลือสองจำไว้นะต้องจำนะเดี๋ยว ไม่จำก็ลังเลอีกเขาใช้ใช้ไปยังสารเชิญ อ่ะฮะ นี่เนี่ย <laughs> เรียบร้อยโอบิโตะเราโดไอโอบิโตะเขาโดนโอบิโตะเรานะ บึ้ม นี่นะ นี่นะ อือฮึ บึ้ม โอเค อ๋อตายยากเหลือเกินนะ ไม่อยากกดอันติไง เก็บไว้ตัวนี้แหละนะฮะเก็บไว้ตัวนี้แหละ โดนแล้วแน่ ฮะ ไม่รอดเหรอ เรียบร้อยเลย บึ้ม นี่เนี่ย โอ้ยไม่ถึงอะทุกคน เออ โดนเขาแล้ว โดนเขาแล้ว นี่เนี่ยโอเค โอ้โหมีตัวแข็งอีก โอเคนะยอมก็ได้นะครับยอมให้ก็ได้นะ ยอมให้ก็ได้โอเคมาคราวนี้ถึงตาเราละเขาเสียสารจะไปสองเลยตัวหนึ่งอันนี้เป็นตาของเรานะซาสึเกะนะ บึ้มบึ้ม นี่นะครับ บึ้มเรียบร้อย
この術は絶対にかわすことができない。
โดนเราโดนเรานะบอกเลยว่าโดนเราโอเคนะครับจบไปอีกหนึ่งรอบนะ อ่ะ คราวนี้ผมว่า skill นี้ work แล้วเดี๋ยวลองกับล้างนะลองกับล้างดีปะ <laughs> เปลี่ยนอีกนะต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกคนอ่าลองกับล้างสิไอ้พวกตัวไหนแบบเอาตัวแข็งมาตัวแรกนะผมจะใช้สารเชิญปุ๊บกดล้างเรียบร้อยนะไม่มีรอด นะโอ้โห เบื่อมากเลยตัวเฟี้ยวๆเนี่ยนะครับ โอ้ทีมทีมฝั่งนั้นมีแต่ตัวแบบอือหือ น่าโมโหนะมีแต่ตัวแบบชวนเราโมโหนะเออ <laughs> โอเค นี่นะ บึม กดแล้ว skill สองผมกดแล้วทุกคน skill สองอ่ะ กดแล้วเมื่อกี้สาบานได้เลย นะครับ บึม นี่แน่ นี่แน่ อือหือ โอเคนะครับเรียบร้อย มาคราวนี้เป็นมินาโตะละมินาโตะ skill น่ารำคาญด้วยนะครับโทบิเหมือนกันนะ ตัวชายหน้ากากเหมือนกัน อ้าวเรียบร้อยอย่างนี้ก็สวยสิครับ บึ้ม หืม ทำอะไร ทำอะไรล่ะฮะ นี่แน่ บึ้ม เรียบร้อย โอเค มาต่อไปก็จะเป็นโทบินะครับ เอ้ยไม่ใช่ชายหน้ากากนะ ตอนนี้มันชื่อชายหน้ากากอยู่นะก็รู้รู้จักกันในนามโอบิโตะแหละ แต่ว่าเรา อ่า เรียกมันในตามชื่อแต่ละบทบาทนะ อืม บึ้ม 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 อืมอืม อ้อ นี่แน่ เรามีฮิว <laughs> โดนผมวันนี้ผมก็จะตีธรรมดาไปก่อนนะ เดี๋ยวรออ่า ใกล้ๆท่อนไม้เขาใกล้มาเราก็จะเป็นไอ้นี่นะครับพ่นไฟนะบึ้ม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 โอเค บึ้ม หืม หืม นี่ นี่เนี่ยถ้าเมื่อกี้เขาไอ้นั่นได้ไงเขาลุกเองได้ไงแสดงว่าน่าจะเป็นแบบช่วงที่แบบบั๊กแน่เลย นะผมไม่ได้ทันมองด้วยเมื่อกี้เนี่ย โอเคมากำลังเพลินเลยเอา skill ล้างแหละผมว่าเข้ามือสุดแล้วนะครับ มันใช้ได้หลายอย่างดี โอ้ยตัวน่ารำคาญด้วยนะถ้าเล่นเป็นเนี่ยผมบอกผมร้องเลยนะ ผมไม่สู้แล้วนะตัวเนี้ย ตัวผู้หญิงเนี่ยมันน่ารำคาญมากเลยนะจริงๆเจอนักแข่งเล่นแล้วก็มันสู้กันในแรงสูง น่ารำคาญแบบสุดๆ เอ้ยเจ้าโอ้ผมคิดว่ามันจะช็อตผมเว้ย อ่าฮะ บึ้ม อืมล็อกผมแบบแทงแน่เลย บึ้ม โอเคนะครับ อ่าโอเคนะครับผมเมื่อกี้ผม รีบร้อนไปนะแต่ว่าก็จัดการตัวน่ารำคาญได้ก็โอเคแหละนะ skill มันแรงด้วยแหละมันล็อกแล้วมัน บึ้ม ใส่ผมแล้วก็เรียบร้อย บึ้ม ไม่โดนหรอถามจริง ฮะ บึ้ม บึ้มอ่ะฮะ รู้สึกรู้สึก โอ้ไม่ทันนะ โอ้โห นี่นะ โอเค บึ้มอ่ะ บึ้ม บึ้มนะครับเรียบร้อยอ่าโอเคนะครับถือว่าเราทำได้เยี่ยมนะอ่าเรามีฮิวไงฮิวเราแบบใช้ประโยชน์ได้นะครับ <laughs> คราวนี้ดีดาระนี่แหละนะครับผมเจอแล้วผมรำคาญมันเหลือเกินนะมันหลาย skill มาก เดี๋ยวจับเดี๋ยวบินเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนั่นอยู่นั่นแหละ เอ้ยนี่ไง บึ้ม โอเคนะครับเราวิ่งหนีถูกทางนะ บึ้ม บึ้ม โอเค โอเคนะครับเรียบร้อยนะอ่าก็ถือว่าทำได้สวยนะรอบนี้ก็ทำได้สวยเช่นเคยนะ สุดยอดเลยเรา <laughs> โอเคอ่าเราไม่เล่นเราไม่เล่นนะเราไปเล่นกับคนอื่นนะครับ ไปกันต่อนะครับ เปิดเจอนารูโตะอีกแล้วนะครับไม่ไหวนะ ตัวแบบวิบวับวิบวับแบบน่ารำคาญเกินนะแล้วก็อ่า มันมากับ skill ล้างด้วยแล้วผมตามไม่ทันอ่ะจริงๆโอบิโตะมันไม่ควรเอาไว้ตัวแรกนะ บึ้ม โอ้โหกด กดแล้วว่ามันไม่ติดอ่ะทุกคน เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะอ่ะเรียบร้อยแล้วสิแบบนี้ บึ้มอ่า นี่นะอ่ะ โอเค โอเค โอโรจิมารุเหรอ โอโรจิมารุเอา skill ไฟมา โอเค นะฮะ เมื่อกี้โดนใส่ยับไปเลยนะ อ่า มาแล้ว บึ้ม เมื่อกี้มีฉากเปิดนะ โอโรจิมารุ แต่ว่าเราไม่เห็นแค่นั้นเองนะ ไอ้เสียงคนทำอะไรข้างนอก เออ บึ้ม อุ๊ยบึ้ม ไม่ทันเหรอ เออ ไม่นะนะอุตส่าห์แบบกระโดดหลบแหละ ไม่ทันนะ บูม โอ้ โดนเจาะนะ โดนเจาะหัวเม่ง บึ้ม เออ เรียบร้อย <laughs> เสียดายมากนะครับ ทำไมมันตึงจังอะช่วงนี้นะ เล่นอะไรก็ตึงไปหมดเลย ฮะ โอ้โห โอ้โห นี่แน่ <laughs> จะใช้มุกเดิมเหรอ <laughs> ใช้มุกเดิมใช่ไหมนะ เรารอเลยนะเมื่อกี้เนี่ย จะพุ่งมาแล้วก็บึ้มรอเลยนะ โอเคมา เดี๋ยวก็จะเป็นซาสึเกะนะ บึ้ม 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 โอเค นี่นะ โอเค
遅い。
นี่เนี่ยเรียบร้อยนะครับผมโอเคนะรอบนี้ก็ถือว่าจบไปได้โอเคนะครับซาสึเกะเรารับจบละซาสึเกะเราแบบโอเคเราจบทุกงานเลยนะ <laughs> มาคราวนี้ก็อ่าเดี๋ยวเป็นรอบสุดท้ายแล้วกันนะรอบนี้โอเคมาดูว่าเราจะเจอตัวอะไรกันบ้างนะครับ มิโจจูโร่นะรอบนี้ ตั้งแต่เล่นมาเราก็เพิ่งเจอนะโจจูโร่มินาโตะเราก็ใช้หน้ากากนะ ซึ่งแบบมันเป็นตัวที่ ปวดหัวเหลือเกินนะปวดกระบาลนะเวลาเจอ มา ลองดูลองดู
始まるぞ。
หืม พุ่งมาอย่างนี้เหรอ โอเคนะครับเราจะไม่ยอม เสียเด็ดขาดนะนะ บึ้มโอ้โหผมกดแล้วนะทุกคนมันไม่ออกอ่ะ โอเค โอเค นะครับ นี่เนี่ยอ่า เฮ้ย จากกาเขาได้สองหลอดเลยเหรอ หรือว่าเมื่อกี้จากกาเขาเหลือหลอดหนึ่งวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันอะ
俺は誰にも捕らえられん。
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ้าว ไปไหน โอเค อ่าเรียบร้อยเข้าไปแล้วทุกคน โอเคนะแม่ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเอาอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะรอบสุดท้ายเอาใหม่นะครับเอาใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับมา ขอให้จะมีนาโตะผีไม่เอาไม่อยากเล่นด้วยนะ มินาโตะผีเนี่ยลำบากเราแน่เลยทุกคน ลำบากตัวอื่นเราเนี่ยผมว่านะ มาไม่เป็นไรอย่าเพิ่งท้อนะทุกคนอย่าเพิ่งท้อเราต้องลองสู้ก่อนนะลองสู้ก่อนแล้วก็ มาดูกัน
シャリンガ
โอเค บึ้ม เฮ้ยกดไม่ทัน ดีนะดีนะดีนะอันนี้ผิดนะ ผมกดล้างไม่ทันทุกคน บึ้ม บึ้ม นี่แน่นะครับ โอเค จัดการไปก่อนเลยนะสารเชิญผมยอมเสียเลยนะครับ เออ ขอแค่จัดการได้ก็พอนะครับ เมื่อกี้โอบิโตะผมมันทะลุไปนู่นเลย <laughs> ไกลมากอ่ะคราวนี้ก็จะเป็นอ่า เนจิแหละ
だいにかい戦、戦闘開始。
โอเค เอ้ย โอ้โห skill สองไม่ทันนะ แต่ดีเขาไอ้นี่นะ บึ้มนะครับ อ่าน่าน่าน่าเป็นไงล่ะ นี่แหละ นี่แหละ <laughs> ได้ทั้งคิว ได้ทั้งแบบตีนะครับ ปุ๊บ เออ โอเค ต้องให้เขาแล้วนะ โอเค เลือดเรายังเต็มอยู่เลยนะ อ่า มาแล้ว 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 เลือดเรายังเต็มนะ เพราะเรามีฮิวไง
勝負あり。
เขาเสียสารเชิญแล้วตัวหนึ่ง เราเสียไปสองนะเขาเหลืออีกสอง ชิซุยมีล้าง เรา เอ้ย ชิซุยมีตัวแข็ง เรามีล้าง โอเค
だいさんかい戦、
ถือว่าผ่านนะครับ
戦闘開始。
อ้าว โดนเราแน่ อ้าว อะไรอะ อะไรอะ บึ้ม บึ้ม อ่ะฮะ เรียบร้อย สารเชิญเขาเหลือสองแล้ว เมื่อกี้ผมรอไง เพราะผมรู้ว่าเขาไม่มีวาร์ปแล้ว เขา cooldown อยู่ เขาใช้ไปแล้วสองครั้งนะ แล้วผมรอเขาตีจังหวะสุดท้ายแล้วผมจะหลบไปนี่พอดีนะครับ อ๋อ เอาเรียบเรียบร้อยแล้ว บึ้ม นี่แน่ อ่า ขอจบแบบสวยๆนะครับ ขอจบแบบสวยๆนะ จบแบบสวยๆนะ ยังไม่ได้ใช้ ulti สัก แบบ ยังไม่ได้ใช้ ulti ฆ่าตายเลย โอเคนะ ไปไหนก็ไม่รอดนะ ผมอยู่กลาง map แล้วก็ อ่า จะหนีไปไหนก็ไม่รอดนะ ผมบอกเลย โอเค สำหรับวิดีโอเราก็ถือว่า success นะในวิดีโอนี้นะครับ ก็ได้จังหวะดีๆ แล้วก็ได้โชว์การเล่นของตัวมันได้ค่อนข้างที่จะหลากหลายอยู่นะครับผม โอเคนะ เฮ้ย สิบแปดรอบแล้วเหรอ อ่ะโอเคทุกคนวันนี้เดี๋ยวผมก็ต้องขอจบวิดีโอการเล่นโอบิโตะไว้เพียงเท่านี้แหละนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าดีกว่าถ้าเล่นเยอะกว่านี้เดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะครับผมตอนนี้ก็ อ่าน่าจะยี่สิบกว่านาทีแล้วนะครับผม โอเคนะก็เดี๋ยวเอ้ยมีคนไทยไหมนะครับผม <laughs> สวัสดีมีคนไทยไหมใครเนี่ย เป็นผู้เล่นใหม่เหรอเอ้ยร้อยสี่สิบเอ็ดเป็นผู้เล่นใหม่แล้วนะครับโอเคนะก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอ ลาทุกคนไปก่อนนะเดี๋ยวพบกันใหม่วิดีโอหน้าก่อนจากกันก็อยากจะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้กับช่อง Afterlife ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอของผมในอนาคตแล้วก็ต่อๆไปด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายไว้เจอกัน